มีใครเว้าดอก งูก็สิกินกบอยู่โลก
เอาห้องใหม่ดูตะกี้ห้องใหม่เด้อห้องห้องจังไดตะกี้ห้องเสียงกบดูเอาห้อง
มันเต็มหน้าเลยเดี๋ยวนี้เต็มหน้า
ไอ้พองตัวไหม
อ่ะเอาเลย
เอาไหม
อย่าเว้าอย่าไม่ ให้กด
มึงจะเว้า โดดสวบหน้าไป
บนนั้นได้ไหม
โดดสวบหน้าไปโคตรเลย
ใหญ่ไหม เต็มมืออย่าปาก แม่งกดสวยอะ
ให้ขึ้นสูงสูง
เดี๋ยวมัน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 แดงขึ้นตัวเลยเนาะตะแก
เออมันโกงเออไม่ไม่
ขึ้นสูงสูงตรงนั้น
ยาย จะเบา
ท่านผู้ชม
มึงจะหัว
ท่านผู้ชมสิว่ากูพอกูแม่สุดที่เด็กกันวะนะ
เสาไหมเสาไหม
เดี๋ยวให้หัว
เอาเอาจังซี่เอาจังซี่เอาจังซี่เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาเอางูไตลงไปต่อหน้ามันเลย
เดี๋ยวหัวก่อน
ลองมึงดูมันจะสวบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เด้อ
โดดสวบงูบ่
เดี๋ยวท้ายนี่ไว้อ่ะอ่ะเออท้ายวิวนี่ก่อนย้ายท้ายวิวอัน
ให้แบบว่ามันสิโดดสวบงูบ่แม่
ส่งตัว
กบมันโกงตู่งามๆเนี่ยท้ายไปก่อน เดี๋ยวให้มันดูกัน เออ
ก็เสียงขึ้นมาคักแต่ว่า
อย่าปากอย่าปากมันเนี่ยเจ้าเสียงไอ้โคตร เจ้าคือบ่ฮ้อง
เดี๋ยวสิให้มันพองตัวปั๊บเลยแอะแล้วก็แอะ
เออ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 มันจะจังว่ากันอ่ะ
บ่พอง
มันบ่เห็นงูบ่แม่
เนี่ยมันลึงแล้วเนาะ
อืมอ่ะ